ดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกคนค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ ใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ พบกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้วรดาอยู่ที่ตลาดนะคะ วันนี้วรดาอยู่ที่ตลาดก็จะมานำเสนอสินค้าดีๆให้พ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะคะ สินสินค้าของเรามีมาตลอดมาใหม่เรื่อยๆนะคะ วันนี้ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็ให้ดูด้านบนนะคะ เป็น อี พี นะคะ อี พี หกร้อยกว่าแล้วนะคะ แต่ถ้าข้างเป็นแบบนี้เรียกว่า number นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะเรียกว่า number นะคะ ถ้าท่านสนใจก็ add เข้ามานะคะ จากเบอร์โทรที่วรดาลอยไว้ด้านบนนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ห้า แปด สาม เจ็ด นะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอในคลิปนี้คือผ้าซิ่นสีตะกอนะคะ สีสวยสดใสมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ แล้วก็อยู่ในนี้ก็มีทุกผืนนะคะ ว่างหมดนะคะ ยังไม่มีเจ้าของนะคะ แม่แม่ท่านใดสนใจอยากได้ก็แคปหน้าจอได้เลยนะคะ แคปแคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาให้วรดาได้นะคะ สินค้าในนี้ว่างทุกผืนนะคะ ยังไม่มีเจ้าของนะคะ และในคลิปนี้เราก็จะมาพบกันเหมือนเดิมกับสินค้าดีๆงามๆนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ช็อปสวยๆงามๆเริ่มต้นด้วยสินค้างามๆเลยนะคะ รู้สึกว่าฝนฟ้าจะมืดมาอีกรอบแล้วนะคะ วันนี้ อันนี้เป็นผ้าสีตะกอนะคะ งามมากนะคะ ผ้าสีตะกอผ้านิ่มนะคะ ปกติผ้าตัวนี้น่ะ ไม่ค่อยได้นะคะ สั่งทอยังไม่เสร็จนะคะ ช่วงนี้ยิ่งฟ้าตกฝนลงนะคะ น่าสงสารแม่กี่ทอมากเลยฝนตกทุกๆวันนะคะ และตอนนี้กำลังมืดครึ้มจะมาอีกแล้วนะคะวรดาก็เลยรีบเร่งจะมาให้พ่อแม่พี่น้องเช่นเคยนะคะ ผ้าสีตะกอนี้ปกติขายผืนหนึ่งเก้าร้อยบาทนะคะ แต่ในนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคาเพียงผืนละแปดร้อยบาทนะคะ เป็นสีสดใสนะคะ เป็นครามแท้ของสกลนครนะคะครามในนี้ไม่ใช่สีเคมีนะคะ เป็นสีธรรมชาติย้อมเปลือกไม้นะคะ number หนึ่งนะคะ เป็นสีแดงเลือดนกนะคะ สวยงามมากนะคะ เป็นลายฉัตรนะคะแปดร้อยบาทนะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบแคปเลยนะคะ มีผืนเดียวนะคะ มีลายละผืนเท่านั้นนะคะ มีลายละผืนเท่านั้นนะคะ รู้สึกฝนจะมืดครึ้มมาแล้วนะคะแปดร้อยบาทนะคะ number หนึ่งนะคะ ท่านใดสนใจรีบ add ไลน์เลยนะคะ แคปหน้าจอส่งหาวรดาได้นะคะแปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะแปดร้อยบาทนะคะ รีบเร่งนะคะ รู้สึกฝนจะมาอีกแล้วนะคะ ต่อมาเป็น number สองนะคะ number สองเป็นสีม่วงนะคะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ เป็นสีม่วงสวยงามนะคะ สีม่วงเข้มนะคะ งามมากนะคะ ลายฉัตรเหมือนกันนะคะ ลายต้นฉัตรนะคะ ลายต้นฉัตรนะคะ ท่านใดสนใจรีบ add ไลน์แคปเลยนะคะ ลายต้นฉัตรสวยงามนะคะ สีม่วง หลายหลายนานแล้วนะคะ ที่วรดาไม่ได้ผ้าสีมานะคะ เปิดเป็นเดือนแล้วนะคะ เพิ่งมานะคะ number สองนะคะแปดร้อยบาทนะคะ เช่นเดิมแปดร้อยบาทยังไม่ปรับราคานะคะ แต่ต้นทุนปรับแล้ว แต่วรดายังไม่ปรับนะคะ ยังดึงดึงไปให้พ่อแม่พี่น้องได้นะคะ เพียงแปด สวยค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ท่านใดต้องการด่วนเลยนะคะ มีผืนเดียวนะคะ สีม่วงนะคะ สวยงามมากนะคะ มีผืนเดียวนะคะ สวยค่ะ อันนี้ด้านล่างด้านบนเป็นอย่างนี้นะคะผืนละแปดร้อยบาทนะคะ อันนี้ number สองนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ท่านใดสนใจรีบแคปเลยนะคะแปดร้อยบาทด่วนๆเลยนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ มีลายละผืนนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ สวยงามลายสีตะกอนะคะ ดูดีๆสีตะกองามมากนะคะ สีตะกอสวยงามมากนะคะ เพียงแปดร้อยบาทจ้า ต่อมาก็เป็นสีนี้นะคะ สีอิฐนะคะ อิฐไม่ใช่ไม่ใช่แค่อิฐแดงนะคะ ตัวนี้สีงามมากนะคะ เรียกว่าเป็นสีไพรนะคะ ตัวนี้นะคะ เหลืองไพรนะคะ สวยนะคะ เหลืองไพรงามแปดร้อยบาทเช่นกันนะคะ ขอยกเป็น number สามค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าเรามีแท้แน่นอนมีลายและผืนนะคะ เมื่อท่านสนใจท่านต้องการท่าน add ไลน์เข้ามาเลยนะคะ หรือโทรหาวรดาจากเบอร์โทรด้านบนนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ห้า แปด สาม เจ็ด นะคะ เหลืองไพรสวยงามนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคามิตรภาพเลยนะคะ เพียงแปดร้อยบาทนะคะ จากเก้าร้อย หนึ่งพัน เราไม่ขายขายเพียงแปดร้อยบาทสวยค่ะ เหลืองไพรงามมากนะคะ มีผืนเดียวนะคะ สวย อันนี้เรียกว่าเหลืองไพรนะคะ เหลืองไพรงามมากนะคะ โอเคนะคะ ต่อมาก็เป็นผืนที่สี่นะคะ อันนี้เป็นสีกลีบกุหลาบงามมากนะคะ สีม่วงกลีบกุหลาบนะคะ ตัวนี้ number สี่นะคะแปดร้อยบาท เชิงนี้เป็นลายเอสนะคะ เป็นลายเอสลายพระราชทานนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ เพียงแปดร้อยบาทเหมือนกัน number สี่นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้าเรามีแท้แน่นอนนะคะ งามแท้แน่นอนนะคะ วันนี้เรานำเสนอเลยนะคะแปดร้อยบาทจ้า ท่านใดสนใจรีบแคปรีบ add เลยนะคะ ฝนก็กำลังจะมาฟ้าก็มืดครึ้มแล้วนะคะแปดร้อยบาทนะจ๊ะ สีงามมากนะคะ สวยสดใสสีงามจริงๆนะคะ มาก็เป็นอีกสีนี้นะคะ สีม่วงม่วงเหมือนกันนะคะ แต่คนละม่วงนะคะ ตัวนี้ขอยกนำเสนอเป็นเบอร์ห้านะคะ เอฟ ซี ค่ะ number ห้านะคะ จะเข้มกว่าผืนสักครู่นะคะ อันนี้ number ห้า แปดร้อยบาทเหมือนกัน ลมกำลังมาฟ้าฝนกำลังมาอีกแล้วนะคะแปดร้อยบาทนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบ add ไลน์นะคะ เข้ามาเลยค่ะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะ มีจริงพร้อมขายจะแปดร้อยบาทเท่านั้นจ้า เพื่อนๆกลับหมดแล้วนะคะ เหลือแต่วรดานะคะ พอวรดายังจัดของส่งให้ เอฟ ซี แล้วก็ยังอัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องนะคะแปดร้อยบาทค่ะ ท่านใดสนใจรีบแคปนะคะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เมตตาและสงสารวรดาอุดหนุนมาตลอดนะคะ ต่อมาเป็น number หกนะคะ number หกนี่สวยงามนะคะ เป็นหมี่ใหญ่นะคะ ปกติหมี่ใหญ่ต้องขายผืนหนึ่งเก้าร้อยบาทลดไม่ได้นะคะ แต่วันนี้ในหมี่ใหญ่สีเข้มในตอนนี้วรดาจะมานำลดเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ ลดให้สุดๆเลยนะคะ เพียงผืนละเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ คือเป็นสีขามเข้มนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะ ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ อันนี้คือสีครามเข้มนะคะวรดาก็ยกให้พ่อแม่พี่น้องเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ number หกนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number หกจ้ะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนลายหมี่ใหญ่สวยงามนะคะ ถูกด้วยนะคะ ปกติหมี่ใหญ่ขายขายผืนละเก้าร้อยหรือหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะคะ โอเคนะคะ รีบด่วนเลยนะคะ รู้สึกว่าฝนกำลังมา ต่อมาก็จะเป็นผืนนี้นะคะ รอบที่แล้วเคยมาผืนหนึ่งนะคะวรดาขายไปแล้ว อันนี้เป็นสไลด์นะคะ อันนี้ไม่ได้ต่อกันนะคะ แต่ทอนะคะ ทอเป็นลายนี่สวยงามมากนะคะ สวยงามนะคะ สวยจริงๆนะคะ แค่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปเลยนะคะ วันนี้เรานำเสนอในราคาโปรทุกอันนะคะ โปรทุกชิ้นเลยนะคะ ใน เดือนคล้ายวันเกิดของวรดานะคะ เดือนกันยานี้นะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ โปรในช่วงเดือนเกิดนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจ้าจัดโปรในช่วงเดือนเกิดนะคะวรดาจะจัดโปรให้ทุกคลิปทุก อย่างเลยนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ โอเค แล้วเราก็มาอยู่ในกระหมี่หลองนะคะ มีรองอันนี้ปกติจะขายอยู่เต็มที่ก็คือแปดร้อยนะคะ แต่อันนี้เรามาพิเศษคือเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ ลายหมี่หลองสวยงามนะคะแม่ๆท่านใดสนใจรีบแคปเลยนะคะ มีเส้นมีลายงามมากนะคะหมี่หลองนะคะ ตัวนี้นะคะ เพียงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ number แปดนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจแคปเลยนะคะแปด แปดแปดคือเบอร์แปดนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะนำเสนอในราคามิตรภาพทุกผืนทุกอันเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ วันนี้เรารีบด่วนเพราะว่าฝนจะตกเดี๋ยวมืดเดี๋ยวครึ้มนะคะ สวยดูดีๆนะคะ ลายหมี่หลองนะคะ สวยมีเส้นเห็นไหมคะ มีเส้นแดงๆด้วยนะคะ ดูเส้นดีๆนะคะ สวยงามนะคะ มีเส้นแดงๆด้วยค่ะ เห็นไหมคะ งามมากนะคะ เพียงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ต่อมาอันนี้ก็เป็นหมี่หลองเหมือนกันนะคะ หมี่หลองตัวนี้มีหลายลายนะคะ ปกติหมี่หลองจะขายไม่ได้ราคานี้แต่วรดา พิเศษให้คืนกำไรให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ในช่วงเดือนเกิดของวรดานะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ สวยเนื้อแน่นงามมากนะคะ ขอยกเป็น number เก้านะคะ ตัวนี้ number เก้านะคะ เอฟ ซี ค่ะ number เก้านะคะ มีลายละผืนเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ ลายละผืนนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีลองดูลายดีๆงามมากนะคะ ไปตัดเสื้อคลุมก็สวย ตัดผ้าถุงก็งาม ตัดกางเกงก็สวยนะคะ เนื้อแน่นมากนะคะ สวยค่ะ โอเคนะคะ ผ่านไปอันนี้เป็น number สิบนะคะ number สิบนี่ก็เป็นอ่ามีร้องนะคะ มีร้องนะคะ งามมากมีร้องร้องบักไม้ด้วยนะคะ ท่านดูลายดีๆเห็นไหมคะ สวยงามนะคะ มีรองนะคะ งามมากนะคะ ปกติอันนี้ก็ต้องเก้าร้อย แปดร้อยแต่เรานำเสนอเพียงเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอรีบ add ไลน์เข้ามาเลยนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทในคลิปนี้คือผ้าคามนะคะคามเต็มนะคะคามเต็มนะคะคามสีเข้มนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ แต่คามสีหวานแปดร้อยนะคะ สวยทุกผืนนะคะ สินค้าเราการันตีได้เลยค่ะ งามแท้แน่นอนนะคะ มาใหม่ๆเลยนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ โอเคนะคะ ลายนี้ก็มานะคะ ลายลูกตุ้มนะคะ ลายลูกตุ้มนี่สวยงามเหมาะสำหรับตัดกางเกงและเหมาะสำหรับตัดเสื้อผู้ชายนะคะ ตัวนี้ปกติขายผืนละแปดร้อยไม่ลดแต่วรดาจัดโปรในช่วงเดือนเกิดของวรดาด้วยนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ยกเป็น number สิบเอ็ดนะคะ เหมาะที่จะตัดเสื้อสวลี เสื้อผู้ชายหรือกางเกงงามมากนะคะ ตัดกระโปรงหัวลูดต่อสะโพกก็สวยนะคะ พิเศษให้เลยเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ จัดโปรในช่วงเดือนเกิดของวรดานะคะ เดือนเกิดเดือนกันยานะคะ ครบห้าสิบเจ็ดปีเต็มนะคะห้าสิบเจ็ดปีเต็มนะคะวรดาห้าสิบเจ็ดปีเต็มนะคะ นี่นะคะ สวยงามนะคะ โปรให้เลยนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบจ้า แล้วก็ต่อมาเป็นอันนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อนะคะ ลายผีเสื้อพูดผิดขอโทษค่ะ อันนี้ลายผีเสื้อนะคะ งามมากนะคะ ลายผีเสื้อสวยค่ะ สวย สวยแต่ละผืนแต่ละ อันนี้ไม่ผิดหวังนะคะ ท่านซื้อไปเลย สินค้าของวรดาซื้อฝากซื้อต้อนท่านก็จะไม่เสียใจนะคะ ท่านก็จะภูมิใจไม่อายใครนะคะ เป็นของดีนะคะ ของดีจังหวัดสกลแล้วก็เนื้อดีนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นลาย ผีเสื้อนะคะ ดูดีๆนะคะ งามมากนะคะ สวยดูเชิงสิคะ ดูเชิงงามมากนะคะ งามดูเชิงงามนะคะ เนื้อแน่นนะคะ เนื้อแน่นสีตะกอสวยนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบเท่านั้นค่ะ ต่อมาอันนี้ก็เป็นลายผีเสื้อเหมือนกันนะคะ แต่ผีเสื้อคนละตัวนะคะ ตัวนี้จะใหญ่ขึ้นมานะคะ ท่านดูดีๆนะคะ ผีเสื้อเหมือนกัน แต่ละเจ้าแต่ละกลุ่มทอไม่เหมือนกันนะคะ ดูเชิงนะคะ สวยงามมากนะคะ สวยจริงๆ ดูเชิงทำยากมากนะคะ แต่กลุ่มกี่ทอของแม่บาดารับรองการันตี เพื่อจะได้สีงามมาอย่างนี้ต้องไปแกะโอบนะคะ แกะลายใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็โอบโอบน้ำครามเข้าไปอีกครั้งหนึ่งคือแกะลายให้มันเข้มมัน ขึ้นมันสดนะคะ ผ้าครามนะคะ number เท่าไหร่เนาะวรดายกไปเมื่อสักครู่ number สิบสองแล้วนะ ต่อไปเป็น number สิบสามนะคะ เอฟ ซี ค่ะ number สิบสามนะคะ แม่แม่ท่านใดสนใจรีบแคปเลยนะคะ บางคนก็บอกว่าโอ้ยครามเหมือนกันนั่นแหละ อยู่อะไรก็สวยไม่ใช่นะคะ เราต้องดูดีๆนะคะ สีคมสีชัดเนื้อละเอียดนะคะ ก็เหมือนกับเพชรนี่แหละค่ะ บางอันเพชรเหมือนกันแต่ไม่ใสไม่เงาไม่วาวก็เหมือนกัน ผ้าคามก็เหมือนกันนะคะ เป็นผ้าคามบางอันสีไม่สวยสีไม่คมชัดก็จะเป็นผ้าคามที่ไม่เด่นนะคะ โอเค ตัวนี้ก็งามสุดๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นลายต้นฉัตรนะคะ มีผืนเดียวครึ่งท่อนนะคะ ครึ่งท่อนนะคะ ปกติครึ่งท่อนนี้ต้องขายได้อยู่แปดร้อยแต่วรดาก็นำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษสุดๆเลยนะคะ เพียงเจ็ดร้อยห้าสิบเช่นกันนะคะ คือโปรโมชั่นในเดือนเกิดของวรดานะคะ คือ number สิบสี่นะคะ เอฟ ซี ค่ะ ยกขึ้นเลยนะคะ number สิบสี่ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอ add ไลน์มาเลยนะคะ number สิบสี่นะคะ สินค้าวันนี้ของเราพรีเมียมมากนะคะพรีเมียมแต่ในราคาพิเศษถูกๆสุดๆเลยนะคะ คือนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เพื่อเพื่อคืนต้นทุนให้แม่กี่ทอและ สมนาคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่อุดหนุนวรดามาตลอดและเพื่อฉลองนะคะ เพื่อฉลองที่วรดาเป็นเดือนเกิดเนี่ยนะคะ ก็ลดโปรโมชั่นให้พิเศษเลยนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วเข้ามาดูมาชมอยากได้สินค้าก็ดู อี พี ด้านบนดีๆนะคะ ดู อี พี แล้วก็ดู number นะคะ number ที่ยกคือ number นะคะ หรือท่านอยากเข้ามาในร้านก็ได้นะคะ อยู่ที่จังหวัดสกลนคร ตรงข้ามเยื้องๆกับเทศบาลเมืองสกลนครอยู่ด้านในของตลาดสมเกียรตินะคะ เยื้องๆกับ โรงแรม เอ็ม เจ นะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็ดูดีๆนะคะ หรือไม่เห็นก็โทรหาจากเบอร์โทรนี้ได้นะคะวรดาจะเปิดร้านนะคะ พ่อแม่พี่น้องเรียนให้ทราบหกโมงถึงเที่ยงนะคะ แต่หกโมงถึงเที่ยงวรดาจะจัดของส่งให้เร็วที่สุดรับประกันวรดาส่งของเร็วมากนะคะ เพราะวรดาทำให้ถูกใจแล้วก็ทันขายนะคะ บางคนเอาไปขายก็จะได้ทันขายนะคะ เข้ามาซื้อเข้ามาชมหรือดูใน Facebook ก็ได้นะคะ Facebook Page ก็ได้นะคะ มีอะไรก็ inbox เข้าในนั้นนะคะ สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรได้แค่คำว่าขอบพระคุณทุกคนค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้วรดาด้วยค่ะ ฝากดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่เมตตาขอบพระคุณค่ะ